สวัสดีครับ วันนี้เมนูอาหารครับ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนการทำกันนะครับ ไปกันครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นสับละเอียดนะครับ อันนี้เราจะทำการรวนก่อนนะครับ ครับ เติมน้ำลงไปนะครับ เติมน้ำปลานะครับ อันนี้เติมน้ำปลานิดหน่อยนะครับ ครับ ต่อไปนะครับ อันนี้เราจะทำการผัดนะครับ เติมน้ำมันนะครับ ตามด้วยพริกแกงนะครับ สำหรับนี่ก็จะเป็นพริกแกงที่เราเตรียมเองนะครับ บดหยาบๆนะครับ ผัดพริกแกงให้หอมนะครับ ครับ สำหรับขั้นตอนต่อไปนะครับ เราผัดพริกแกงหอมเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะใส่เนื้อที่เรารวนไว้นะครับ แล้วก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะครับ
Okay.
นี่ก็จะเป็นใบมะกรูดหั่นฝอยนะครับ ครับ ตามด้วยน้ำล้างเครื่องปั่นนี่แหละครับ ครับ ต่อไปจะทำการปรุงรสนะครับ น้ำมันหอยนะครับ ตามด้วยผงนัวนะครับ กระชายหั่นฝอยนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ใบกะเพรานะครับ ครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอลาตัวไปก่อนนะครับ พบกันใหม่นะครับ คลิปหน้านะครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่รับชมคลิปจนจบนะครับ สำหรับเมนูหน้าจะเป็นเมนูอะไรนะครับ คอยติดตามรับชมกันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอลาตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ